คือ ซี พี เอฟ เนี่ย
ครับ
คือเขาไม่ได้เคลื่อนไหวตามตลาดสักเท่าไหร่ในช่วงนี้เพราะฉะนั้นถ้าดูอย่างเงี้ยอันว่าเราน่าจะรองบออกดีกว่า
อืมครับผม
อ่านะฮะเพราะว่าคุณคุณเอ็มก็คาดการณ์ว่างบไตรมาสหนึ่งเนี่ยน่าจะดีกำไรปกติน่าจะโตทั้ง
ครับ
year on year แล้วก็ Q on Q
อืม
อ่าส่วนวันนี้ช่วงเที่ยงเนี่ยติดตามผลประกอบการของ จี เอฟ พี ที จะรายงานช่วงเที่ยงหลังจากตลาดปิดรอบเช้า
ครับ
ประเด็นที่น่าสนใจคือเอ่อทางนักวิเคราะห์เราเนี่ยคาดการณ์ว่างบไตรมาสหนึ่งจะโต
จีเอฟพีที ครับ
year on year
ครับ อืม
นะครับส่วนไตรมาสสองเนี่ยอาจจะซอฟต์ลงบ้างเพราะว่าว่าราคาไก่ในประเทศชะลอตัวแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือครึ่งปีหลังของ
ครับ
จี เอฟ พี ที ครับเพราะว่า
ครับ
ข้อที่หนึ่งนะสายการผลิตใหม่เนี่ยเขาจะเริ่มเสร็จสักช่วงปลายไตรมาสสามถึงต้นไตรมาสสี่
ครับ ใช่ครับ
แต่ข้อที่สองเนี่ยตอนนี้จากการแพร่ระบาดของโควิด
อืม
สิบเก้า ในโซนอเมริกาใต้เนี่ยทำให้บราซิลเนี่ยประกาศปิด
ครับ
ตัวโรงงานนะบริษัทผู้ผลิต เนื้อสัตว์เนี่ยสองบริษัทใหญ่ก็คือ
อืม
เจ บี เอส กับ อาร์ บี เอฟ
อืม เจ บี เอส กับ อาร์ บี เอส ครับผม
ใช่ซึ่งทั้งสองรายเนี่ยเป็นผู้ส่งออกไก่รายใหญ่ของบราซิล
ครับ
นะฮะซึ่งเป็นคู่แข่งของไทยนะสำหรับ
อืม
การส่งออกไก่ของบราซิล
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยน่าจะช่วยหนุนผลประกอบการครึ่งหลังให้กับผู้ส่งออกไก่ของไทยเพราะฉะนั้นถ้าคนจะ
อืม อือฮึ
trading วันนี้เล่นสั้นชิงจังหวะแบบว่าซื้อขายซื้อเช้าดักงบขายบ่าย
ครับ ครับ อืม
เพื่อที่จะเอ่อหาค่ากับข้าวระหว่างวันเนี่ย
<chuckles>
ก็อาจจะดู จี เอฟ พี ที นะแต่แต่นะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคืองบเราคาดว่าจะออกมาดีเพราะฉะนั้นถ้าออกมาไม่ดีนี่ก็ต้องคัดนะ
ครับ ครับ อืม ครับ
แต่ว่าสมมติถ้าคนหาจังหวะตัวเล่นโฉบเฉี่ยวเช้าเนี้ยก็อาจจะดู จี เอฟพี
ครับ
ที เพราะมีทั้งเรื่องงบช่วงเที่ยงแล้วก็มีเรื่องของบริษัทส่งออกไก่ในบราซิล
อืม ครับ อืม โอเคนะฮะ จี เอฟ พี ที เป็นทางเลือกในการ trading นะครับ สำหรับ เอ่อ พี่ภพนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่า ซี พี เอฟ นี่จริงๆถือยาวนี่ก็ถือไป ไปได้ก่อนนะครับ เอ่อ ตัวของ ซี พี เอฟ นะครับ
นั่นว่าน่าถือนะคุณอ้วนคุณก่อเพราะว่าพอ
อืม
ครับ
ซีพี โอ ขึ้นมาอย่างเงี้ย
ครับ
คือ ซี พี เอฟ ก็ยิ่งก็ทำให้ดูเด่นขึ้น
อืม ครับผม
ถูกไหมฮะแล้วหลังจาก
ครับ
ซี พี โอ เข้าไปถือ Lotus ถืออะไรเนี่ยคือคนที่ได้ประโยชน์เต็มๆคือ ซี พี เอฟ นะ
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะว่ามีโอกาส
อืมใช่ครับ
ครับ
ที่จะเอาสินค้าไปวางขายมากขึ้น
ใช่ครับ อืม
ครับ
ซี พี เอฟ น่าถือนะฮะ เอ่อ คุณ คุณเอ็มบอกว่า
ครับ
อีกบริษัทหนึ่งชื่อ บี อาร์ เอฟ นะฮะ เมื่อกี้เรา
น่ะ
อาร์ บี เอฟ น่าจะเป็นชื่อหุ้น
อ๋ออ่านผิดใช่ไหม
ครับใช่
บี อาร์ เอฟขอโทษที
บีอาร์เอฟ
สลับกันนิดหนึ่งครับ
เออ กับ
เจ
อืมบริษัทใน
เจบีเอส
บีเอสกับบี
บราซิลครับ
อาร์ เอฟ เป็นบริษัทในบราซิลนะฮะอันนี้ไม่เกี่ยวกับบริษัทไทยนะฮะอย่าไปตกใจถ้าอ่านผิด
อืม ครับ
<chuckles>
คุณเอ็มบอกว่าตอนนี้
ครับ
ซี พี เอฟ ดีที่สุดทั้งหมูทั้งไก่